เอาบ่ได้ตั้งชื่อก็ได้บ่เฮาไปถ่ายนี่
ฮะ
หือบ่ได้ตั้งชื่อก็ได้บ่
ไหนเจ้าเสียหยังเลยนี่
โอ้ เอาไปถ่ายเด้คือว่าถ่ายวิดีโอ
เจ้าสิถ่ายหยังจังซี่ก็ถ่ายแนวขวางแล้วบ่
บ่ <laughs> อ้าวได้แล้ว
ไป
แปดนาทีบ่
แปดนาทีกว่าๆไป
ถ่ายตั้งแต่พี่ละไป
ไปเลย
ถ่ายแต่พี่ละไป
ยกโป้ได้ไหม ยกโป้ได้ไหม
พี่อ๋อ พี่อ๋อเต้นสักคลิปหนึ่งแล้ว
ครับวันนี้ก็เป็นตลาดนะครับตลาด อ่านะครับตลาดนะครับ อ่าเส้นทางนี้ก็ไปบ้านกกตูมนะครับเส้นทางนี้ อ่าไปบ้านกกตูมนะครับ อันนี้ก็เป็นรถอ่าจังหวัดพิจิตรนะครับอ่าที่มา อันนี้ก็เป็นแม่ย่าโสระพีโสระพาตะเคียนนะครับ อ่านะครับ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ อ่านี้ก็เพียงได้สองนาทีนะครับ อ่าสองนาที อ่า อ่าอันนี้ก็เป็นการ เป็นการไม่มีชื่อ เป็นข่ายการไม่มีชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นการลำ เป็นการลำแห้งๆนะครับเป็นการลำแห้งๆไม่มีการกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวร่างกาย อืม ครับอันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวสำหรับวันนี้ครับมาเยอะแยะนะครับ อ่ามาเที่ยวนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นบ้านคุณลุงนะครับ อ่าอันนี้ก็ อ่ามีรถวิ่งมานะครับ โอ้มาจากบ้านไหนเนาะครับนี่
มาจากมุกดาหาร
โอ้มุกดาหารเท่านี้เนาะ ที่ไปใช่นอครับเนี่ย
มาแต่
โอ้
มุกดาหาร
ครับ
นั่งน้ำเปียก
<laughs> ฝน อ่านี่ก็ เพิ่งได้ สี่นาทีนะครับ อ่าเพิ่งได้สี่นาที <laughs> อ่าแล้วก็จะ ฮะ ถ่ายคลิป ชมตลาด ครับก็นี่ก็เป็นตลาดนะครับอ่าการก่อสร้าง ของตลาดแต่ละตลาดนะครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ ลูกน้องยังไม่มาเลยลูกน้อง อืม ลูกน้องยังไม่มาเลย กลัวจะเสร็จแล้ว สองห้อง อันนี้ก็เป็นบ้านกกตูมนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่พักที่พัก ที่พักของนักข่าวนะครับ ช่องต่างๆนะครับ เสียงเพลงก็เป็นการขอ เซ่นไหว้บวงสรวงนะครับบวงสรวง บวงสรวงพ่อปู่เรานะครับพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ออยู่ด้านริมถนน นะครับ อยู่ด้านริมถนน ของหน้าพ่อปู่ปาริจิตนาคราช ครับที่นี่ก็เป็นร้านค้านะครับขาย นะครับเป็นตลาดน้อย อืมอันนี้ก็ อืม ก็ยังไม่จบนะครับการถวายเครื่องเซ่นไหว้ให้แก่พ่อปู่ ที่และ อินพรหม เทวบุตรเทวดา ครับ อันนี้ก็เป็นนะครับมามาจากทางมุกดาหารของเรานะครับ มีทั้งยูทูบเบอร์ทุกเป้ นะครับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ให้ชมว่า
ในบ้านนั่นแหละ
เป็นการ
พี่น้องคนอื่น
ที่มา มาเที่ยวนะครับมาเที่ยว มาเที่ยวบวงสรวงนะครับ พ่อปู่เรานะครับ ได้เลยนี่ใกล้แปดนาทีแล้วได้เนี่ย
อ่าเดินด้วยเดินด้วยอ่ะเดินเดิน
อ่า
เอฟ ซีก็มานะคะก็มา
เดิน เดิน เดินเหมือนผมเนี่ยเดินเหมือนผมเนี่ย
อืม
มามา
เออเออเออ
ข้ามมาพ่อ ข้ามมา เห็นหมาไหมเห็นหมาไหมถ่ายหมาด้วย
ไปมาเออไอ้ดิกไอ้ดิก
เออ อ่ะ
อืมไอ้เออมานี่
มานี่
อืม
อ่าถ่ายมีอะไรบ้างอธิบาย
อ่าอันนี้ก็เครื่องบวงสรวงนะครับมีส้ม อ่าส้มสองสองถาดนะครับ อ่านี่ก็มีมะม่วงนะครับมีมะม่วง อ่ามีแก้วมังกรนะครับเครื่องเซ่นไหว้ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าว อันนี้ก็เป็น
อ่านิกกี้ยังไม่ถึงตาเจ้าเลยลูกเด้อเขายังไม่ลาเขายังไม่ลา
อ่าเงาะเงาะนะครับ
เขายังไม่ลานะลูกนะ
เงาะอันนี้ก็เป็นอาหารหวานคาวนะครับอ่าสำหรับพ่อปู่
เดี๋ยวจะไปกินเดี๋ยวนะ ให้ปู่ให้ปู่กินก่อนเด้อลูกเด้อ
อ่า อ่า
โอเค
อันนี้ก็เป็นแอปเปิลนะครับแอปเปิลสำหรับเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะครับพ่อปู่ปาริจิต อ่านาคราช
สอบแล้วบ่นิกกี้
เกินแล้วได้เนี่ยเนาะอ่า
เงินเลียปากแลบ
อ่านาคราชนะครับนาคราช
เดี๋ยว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 จะพาไป พาไปกินพาไปของมาก่เลย
ที ถวายนะครับพ่อปู่
ก็มีแอปเปิ้ลนะครับมีเงาะมีส้ม
ยศสุวรรณนะครับยศสุวรรณ
มีมะม่วง
อ่าแล้วก็พ่อปู่ปาริจิต
มี
นาคราชนะครับเป็นเครื่องเซ่นไหว้
แก้วมังกรนะครับ แล้วก็มะพร้าว
อ่านะครับ อ่านี่นะครับก็บูชา อ่าที่เรา เมื่อวานนี้นะครับ
ก็เป็นข้าวหวานนะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ
ครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็น คลิปที่ อ่าถวายเครื่องเซ่นไหว้นะครับถวายเครื่องเซ่นไหว้ให้แก่พ่อปู่ อ่าปาริจิตนะครับอ่านาคราชนะครับแล้วก็ แม่ย่านะครับแม่ย่าโสระพี อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่ เขาเข้ามาเที่ยวชมนะครับวันนี้คึกคืนมากครับ คึกคืนมาก นะครับดูเรื่อยๆนะครับ อันนั้นก็เป็นเสียง เป็นเสียงโยกโยก อันนี้เป็นการนะครับอ่า อ่า ขอพร ขอพรพ่อปู่ปาริจิตนะครับพ่อปู่โอ้ขอพร อ่าแม่ แม่ย่าโสระพีนะครับแม่ย่าโสระพี อ่าแม่ย่าโสระพีโสระพา อ่านะครับ อ่าเพื่อให้เป็นสิริมงคล อ่าแก่ตัวเอง อ่า
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่านมีความสุขนอละแม่นทุกท่านเงินล้านละแม่นล้นติ่ง
นี่นะครับนี่เป็นรถที่มาบวงสรวงนะครับรถที่มาบวงสรวง
รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ
อ่าไม่รู้มาจากไหนนะครับอันนี้มาจาก
รวยศีลรวยธรรมนำ นำเด้อละนำเด้อนำ
อ่ามาจากจังหวัดพิจิตรนะครับจังหวัดพิจิตร คลิปนี้ก็เป็นการถ่าย อันนี้ก็ มาจากจังหวัดพิจิตรนะครับมาจากจังหวัด นะครับมาจากจังหวัด คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ